สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ งวดวันที่ 12 เมษายน 2564 ทางช่องจูจุ๊บ6395 แนวทางเลขเด็ดกันค่ะ ก็เป็นครั้งแรกที่แอดได้วาง คลิปแนวทางหวยลาวนะคะ ก็ มาติดตามรับชมกันนะคะว่าแนวทางเลขเด็ดวันนี้ มีอะไรกันบ้างนะคะ ก็เน้นวิ่งรูดตัวเจาะเหมือนหวยฮานอยนะคะ เหมือนสูตรที่ 1 นะ แต่แนวทางหวยฮานอยแอดจะวางแค่สูตรเน้นวิ่งรูดตัวเจาะละกันนะคะ ส่วนสูตรแบบสูตร 2 จับชุดวินแอดไม่วางละกันเนาะ เดี๋ยวลองมาวางสูตรนี้ดูก่อนละกันค่ะ เน้นวิ่งรูดตัวเจาะนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 9 ชุดนะ แต่จะมี เลขเบิ้ลติดมาด้วยอีก 2 ชุด แอดอยากให้ติดเบิ้ลไว้ด้วยค่ะ ก็เลยจะลงตัวนี้เพิ่มอีก 2 ชุดนะ รวมทั้งหมด 11 ชุดนะคะ เน้นวิ่งรูดตัวเจาะนี้ก็จะมี 11 ชุดละกันเนาะ แบ่งเป็นชุดเด่น 3 ชุด ชุดรอง 3 ชุดกัน 3 ชุดเบิ้ล 2 ชุดนะคะ คือเบิ้ลตัวมันเองค่ะ เน้นวิ่งรูดนี้เด่น 8 รอง 1 นะคะ แนวทางหวยลาววันนี้นะ ตัวเด่นนะคะมี 81 82 85 ตัวรองค่ะ มี 15 17 19 ตัวกันนะคะ มี 87 89 และ 13 ค่ะ ติดเบิ้ล 88 11 ไว้นะคะ ก็คือตัวเด่นตัวรองนี่แหละค่ะ เท่าที่แอดเห็นหวยลาวออกนะ ชอบมีเบิ้ลเยอะเหมือนกันนะคะ แอดก็เลยอยากให้ติดเบิ้ลนะ เป็นพิเศษ ติดนะ ติดไว้นะคะ จะเบิ้ลตัวอื่นก็ได้นะ อันนี้แอดก็เอาตามตัววิ่งแอดละกันค่ะ ทีนี้แอดจะเน้นตัวที่แอดชอบเป็นพิเศษ ดึงมาจาก แอดจะไม่เน้นตัวเบิ้ลละกันนะ เพราะว่าแอดถือว่าควรติดเอาไว้เท่านั้นนะคะ ทีนี้แอดจะเน้นแค่ 9 ชุดนี้นะ ดึงมาเพียงแค่ 4 ชุดที่ชอบเป็นพิเศษนะคะ 4 ชุดนี้นะคะ มี 85 17 19 ตัวนี้ 89 4 ชุดนี้นะที่แอดชอบเป็นพิเศษนะคะ ดึงมาจาก 9 ชุดนี้นะ เบิ้ลติดเบิ้ลกันเอาเองนะคะ จะไม่เบิ้ลก็ได้นะ อันนี้แอดแค่เน้นเฉยๆ แค่เผื่อไว้นะคะ เพราะแอดเห็นว่าหวยลาวอ่ะมีเบิ้ลบ่อยมาก ไม่เป็นไรเนาะก็แล้วแต่ความพอใจนะ ความชอบของแต่ละบุคคลนะคะ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางหวยลาวนะ หวยลาวพัฒนางวดวันที่ 12 นะคะ ดีว่าแอดเห็นหลายท่านนะคะสอบถามหวยลาวกับแอดกันค่ะ ว่าไม่มีหวยลาวให้รับชมกันบ้างเหรอ แนวทางหวยลาวไม่มีเหรอ ก็แอดก็เลยลองสูตรดูแล้วกันค่ะ ว่ามันจะเข้าไหม มันจะปังไหม จะเหมือนฮานอยไหม ก็ลองดูแล้วกันนะคะ ถ้าชอบก็ตามนี้นะคะ ไม่ชอบก็ไม่ว่ากันเนาะ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ เลขมีเข้ามีหลุดกันได้เสมอ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะคะถ้าท่านผู้ชมท่านใดชอบแนวทางหวยลาวของแอดในวันนี้กันนะคะรบกวนด้วยค่ะ ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ เวลาแอดมีคลิปมาใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของแอดกันนะคะ เรามาลุ้นกันค่ะหวยลาวพัฒนา ออกค่ำๆเนาะ แอดจำเวลาไม่ได้อะออกประมาณกี่โมง สองทุ่มครึ่งหรือเปล่า ก็มาลุ้นกันละกันค่ะว่าแนวทางหวยลาวนี้เพิ่งวางเป็นครั้งแรกนะคะ จะปังหรือจะหลุดนะยังไงก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าก่อนนะคะ แต่แอดก็อยากจะวางแนวทางหวยลาวอยู่แล้วค่ะนี่ก็ประเดิมวันนี้เป็นวันแรกเลยมาลุ้นกันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ขอบพระคุณที่เข้ามารับชมและติดตามแนวทางเลขเด็ดของแอดทุกๆวันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะ วันนี้ขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ